สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาปลูกที่เห็นอยู่นี้ก็คือผักหวานป่า ผักหวานป่าก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆ คนมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปบวชที่วัดป่านะครับ ปรากฏว่าเขาแกงผักหวานมาให้กินโอ้อร่อยมากเลยนะ ก็เลยชอบอยากจะมีผักหวานป่าไว้ในที่ดินของตนเองบ้างก็เลยไปหาซื้อต้นพันธุ์มาได้นะครับ แล้วดินที่ตรงนี้ก็จะเป็นดินค่อนข้างจะเหนียวนะ ในในโซนนี้ เพราะนั้นแน่นอนครับ เราก็ต้องมีปุ๋ยคอกของเราปุ๋ยหมักที่เราทำขึ้นเองนะทุกสภาพดินนะเอาอยู่หมดนะครับตัดก้นถุงออกมาเพื่อให้รากเขาได้เดินผักหวานป่านี้ค่อนข้างจะใหญ่นะต้องตัดแต่งแล้วก็เก็บยอดอยู่สม่ำเสมออ่ะได้ประมาณนี้นะครับ ดูรากเขาหน่อยนึงโอ้รากสวยเลยนะรากเดินรากขาวเลย ดินเตรียมไว้แล้วกองนี้จะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยใบไม้กับปุ๋ยคอกหมักรวมกันนะครับ ก็ให้อาหารเขาก่อน เตรียม เตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็เนี่ยทำทำรูให้เขาอยู่ก่อน <laughs> ปลูกใกล้ๆรั้วเลย ใครผ่านไปผ่านมาจะได้มาเก็บเอา หลังจากนั้นก็กลบตรงนี้ ดึงนี้ขึ้นหน่อยนึงให้รากเขาได้เดินได้สะดวกขึ้น จากนั้นก็ทำกองดินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปเราก็จะเอาดินนะเอาดินแถวนี้แหละนะครับ มาโปะด้านข้าง แล้วก็คลุมด้วยใบไม้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ลำบากหน่อยนึงครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใกล้สงกรานต์แดดร้อนมากนะครับ เพราะนั้นปลูกช่วงนี้ก็ถือว่าลำบากพอควรนะฮะน้ำต้องถึงนะครับ แล้วก็ต้องไปสแลนกันแดดได้จะจะดีมากสำหรับการปลูกต้นกล้าแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวคงมาติดตามผลงานดูว่า ต้นผักหวานป่าต้นนี้จะงอกงามแค่ไหนนะครับ